เอ่อคุณปิติเราวนิชเราวนิชพงศ์นะฮะ
ครับ
เอ่อพี่ๆคิดว่าอะไรทำให้ตลาดอนิเมะญี่ปุ่นไปได้ไกลกว่าของชาติอื่นๆครับ
อ่ะถามในมุมมองของบอลบอลก่อนแล้วกัน
สาระจังเลย เอาผมเลยเหรอ
จ้ะเพราะคุณบอลใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นแน่นอนคลุกคลีวงการนี้แน่นอนใกล้ตัวกับผมแน่
เออ อ่ะ อ่าคือต้องบอกว่าส่วนแบ่งของของ airtime บนทีวีบนโทรทัศน์ของเขาอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าญี่คนญี่ปุ่นนะชอบดูโทรทัศน์มาอย่างช้านานแล้วเอาจริงๆคือสังคมของเขา ประเทศไทยเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบปีที่แล้วคนไทยก็ดูทีวีกันเยอะถูกไหม
ๆใช่
รายการอะไรต่างๆก็ดูทีวีกันเยอะคือคนญี่ปุ่นน่ะเป็นแบบนั้นมาหลายสิบปีแล้วแล้วก็
อ่า
สิ่งที่มันฉายโทรทัศน์ของเขาอ่ะมันมีทั้งละครคนแสดงแล้วมันมีการ์ตูนด้วย
อ่ะ
มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วดังนั้น เวลาพอการ์ตูนมันฉายโทรทัศน์เยอะๆอ่ะคนญี่ปุ่นก็จะรู้สึกว่าไอ้การ์ตูนต่างๆเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ฉายสิ่งที่แบบสามารถดูได้บนโทรทัศน์เหมือนกันไงดังนั้นถ้าจะบอกว่า เอ่อ อะไรอะ หนังหรืออะไรต่างๆที่เอาไปขายต่างชาติหรือเอาแบบเติบโตเป็นวงการเนี่ยการ์ตูนญี่ปุ่นที่มันฉายโทรทัศน์มาเรื่อยๆมันก็เติบโตได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
พูดอย่างนี้งงไหมคือมันพูดง่ายพูดก็พูดก็คือมันคือคือของที่ฉายแล้วก็อยู่กับสื่อญี่ปุ่นมาตั้งแต่นานแล้วแล้วว่าง่ายๆคือถ้าสมมติบนทีวีมีละครฉายครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นการ์ตูนเลยเว้ย
ไม่งงไม่งงอืม จ้ะ อ่า
อ่า เพราะมีการ์ตูนฉายเยอะเขาก็เลยสามารถผลักดันตลาดนี้ได้
อ่า
พอแล้วพอมีคนฉายเยอะคนดูเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็ทำเงินถูกไหมล่ะ
ใช่
เอ่ออย่างเช่นแบบของสินค้าอะไรต่างๆอ่ะโดราเอมอนสินค้าขายดีไหมเป็นยังไงไหมการ์ตูนเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกสินค้าหรือทำแบบแคมเปญร่วมกับอะไรต่างๆแล้วคนก็ไปร่วมกัน
อ่า
ก็มันก็ขายดีแล้วพอมันขายได้ปุ๊บเอ่อคนต่างชาติเริ่มหันมาเห็นมาสนใจ เอ่อยิ่งฝรั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ย ไอความแตกต่างระหว่างการ์ตูนญี่ปุ่นกับไอ comic ของฝรั่งมันคนละคนละทางเลยนึกออกไหมไอ้นี่มันก็เหมือนเป็น culture shock ที่ทำให้เขารู้สึกว่าโอ้ว้าวมันแปลกใหม่มากเอาไปพูดพูดต่อกันอะไรประมาณนี้
อ่า
อืมความกว้างของมันนะฮะก็คือเป็นหัวใจสำคัญ
ใช่ใช่
ดังนั้นถ้าจะถามทีนี้กลับมาคำถามว่าแล้วเอ่อการ์ตูนไทยจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมผมมองว่ามันต้อง
อืม
มันต้องยังไงเดียเข้าถึงคนให้ได้อะเข้าถึงคนทั่วไปให้ได้อะ
ครับ อืม
เข้าถึงเข้าถึงคนทั่วไปที่ว่าคือเอ่ออันนี้อาจจะพูดมันอาจจะไปกระทบกับเรื่องไหนเรื่องนึงแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ก็คือว่า เออเวลาจะทำการ์ตูนแต่ละเรื่องอ่ะมันไม่ใช่ว่าทำการ์ตูนที่นายทุนชอบอย่างเดียวอ่ะ
จ้ะ
เราต้องทำการ์ตูนที่การ์ตูนที่คนไทยอยากดูอ่ะ
อ่าใช่
คนไทยอยากดูอะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่การ์ตูนที่รู้สึกว่านายทุนอยากจะให้เอาอะไรออกไปฉาย
อ่า
แต่สิ่งที่คุณอยากจะเอาไว้เอาไว้ให้ออกไปฉายอะคนไทยทั่วไปเขาอยากดูหรือเปล่า
อ่า
เออ
มาถาพูดถึงเรื่องของการ์ตูนทำไมญี่ปุ่นถึงดังกว่าไทยทำไมไทยถึงได้แค่นี้ในมุมมองของผมเนี่ยที่เป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับบอกเลยว่าวงการการ์ตูนไทยนะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยนักเขียนของไทยมีฝีมือเยอะมากแต่น่าเสียดายครับนักเขียนที่มีฝีมือหลายๆคนไม่ได้เขียนให้ในไทยแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยค่าแรงของไทยนั้นต่ำเตี้ยเหี้ยกระโดดตึกมากครับผม
ป้ระมาณนั้นมา อืม ครับ อืม
สิบปีก่อนผมเขียนการ์ตูนราคาเท่าไหร่
เออ
วินาทีนี้ผมยังได้เท่าเดิมอยู่เลยนะฮะ ถ้าเกิดเขียนในไทยนะ
พูดเป็นเล่น
จริงๆคุณ
จริงดิ
ใช่
อืม
แต่มันมีช่องทางของต่างประเทศที่เขามี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ วงการธุรกิจที่เติบโตขึ้น ค่าแรงเขาสูงขึ้น แล้วเขา ไม่สามารถจ้างคนของเขาเองได้ เขาก็จะมาจ้างคนไทยนี่แหละไปเขียนให้เขา
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งผมเนี่ยมีรู้จักนักเขียนการ์ตูนชาวไทยที่เขียนให้ต่างประเทศเยอะมาก ซึ่งน่าเสียดายนะครับทำให้ความสามารถตรงนี้เนี่ยถูกดึงออกไปนอกประเทศ
อืม
คนเก่งๆในไทยก็เลยเหลืออยู่ไม่มาก
เนาะ
ส่วนคนเก่งๆที่ยังเขียนอยู่ในไทยเนี่ยน่าเศร้ามากคุณ หลายๆคนนะครับ
อืม
คุณภาพงานเนี่ยระดับโลก แต่ไม่ค่อยได้รับการยอมรับเพราะอะไร
อืม
แน่นอนแล้วอย่างหนึ่งคือคนไทยเนี่ยมีอคติซ่อนๆอยู่ในใจว่าการ์ตูนของไทยกับของญี่ปุ่นราคาแม่งเท่ากัน
อ่า
กูไปอ่านญี่ปุ่นดีกว่า
อืม
หลายๆคนมีอคติซ่อนอยู่อ่า
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือการ์ตูนไทยมันเหมือนกับ
อืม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 
มันมีกรอบบางอย่างที่อ่านแล้วรู้สึกว่าได้แค่นี้อยู่ ผมไม่ได้อคติการ์ตูนไทยแล้ว
อืม
ผมมาอ่านการ์ตูนไทยเยอะมาก เยอะพอๆกับการ์ตูนญี่ปุ่นเลย แต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่า เอ่อ การ์ตูนไทยหลายๆอย่างเนี่ย มันจะมีความวนลูป เหมือนกับมีกรอบบางอย่างที่หลุดไม่พ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพภาพ
อืม
บางอันก็สวยสวยไปเลย
อ๋อ
แต่ในเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในเรื่องเฉยๆ ส่วนบางอัน
อืม
ในเรื่องดีมาก แต่ภาพเฉยๆ ทำไมไปด้วยกันไม่ได้
อ่า
ผมเคยคุยกับพี่ๆนักเขียนหลายๆคนครับ เขาบอกว่าคนที่เขียนรูปสวย อยากได้คนแต่งเรื่องดีๆ มันก็มีข้อจำกัดคือค่าแรงอยู่
อืม
พอค่าแรงมันได้แค่เนี้ย
เนอะ
อย่างที่ผมบอกว่า สิบ ปีก่อนผมได้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมได้เท่านั้นอ่ะ มันทำให้ถ้าเกิดเอาค่าแรงก้อนนี้จ่ายสองคนมันไม่พอกินเว้ย
หารครึ่งอ่ะเหมือนคุณแบบสมมุติคุณต้องแบบเอ้ยเอ่อวาดหน้าหนึ่งคุณนั่งวาดอยู่หนึ่งวันแล้วแบบ
อ่า
แล้วสมมติหน้าหนึ่งเนี่ยคุณได้หนึ่งร้อยบาทแล้วคุณวาดหนึ่งวันแต่ว่าถ้าเขียนมีคนเขียนเรื่องให้เหลือก็เหลือหารสองเป็นคนละห้าสิบ เฮ้ยเท่าคุณห้าสิบคุณคุณแม่งไปคุณแม่งแม่งไปขัดส้วมได้เยอะกว่าบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำต่อวัน
อ่า แรง
อะไรอย่างนี้
เออ แต่ว่าก็มีการ์ตูนไทยอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ยังคงเขียนในไทย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณซานาเอะ เอ่อ หรือเปล่าวะ ชื่ออะไรวะ สักอย่าง คุณแกะอะ ผมจำ เออ ซานาเอลเออ
อ่าอ่าเอนชันเทียซานาเอลอ่าอ่าคุณแกะคุณแกะ
ใช่แล้วก็ทีมของ Ogre King นะครับ
ครับ
ที่มีการเขียนการ์ตูนไทย สาย เอา สายเลือดญี่ปุ่นชัดมากเลย แต่เป็นไทยนะ ที่เป็นเรื่องราวของยักษ์ไทยๆนี่แหละ มีการ
โอ้อันนั้นโอโอก็คิงนั่นผมรู้สึกว่าโอ้โห อะไรนะกลิ่นอาย Final Fantasy แบบใส่ลายไทยมันแรงมากเลยซึ่งก็
อ่า
ก็เฮ้ยมันก็มันก็เจ๋งดีสำหรับคนที่ รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเห็นอะไรไทยๆที่มันดูดูไม่แบบดูไม่โขนดูไม่แบบแก่เก่าแก่ขนาดนั้น
ใช่ใช่
อืม
มีน้องสกายบูบอกว่า อี เอ็กซ์ อี ครับ สนุกมาก เฮ้ยจริง อีเอ็กซ์
เฮ้ยไอ Fiction แนวผมประทับใจมาก
อี นี่ สุดตีน เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนไทยที่หลุดกรอบที่ผมเคยบอกไปว่ามีกรอบซ่อนอยู่ เรื่องนี้แม่งไม่มีกรอบอะไรทั้งสิ้น
อืม คือแล้วตรงนี้อยากจะเสริมว่าคือเขาเอ่อช่วงที่เขียนรายสัปดาห์อะไรเงี้ยผมว่าเขามันมีเสน่ห์ของการ์ตูนรายสัปดาห์อย่างหนึ่งตรงที่ว่า
แต่
เอ่อมันสามารถเขาสามารถใช้เวลาต่อสัปดาห์ในการพลิกเรื่องปรับทิศทางมันได้เรื่อยๆนึกออกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำให้หลายทีคือ execution ผมคาดเดาไม่ออกเลยว่าเฮ้ยเชี่ยตอนหน้ามันจะไปทางไหนวะอะไรเงี้ยสนุกสนุกสนุกคือตอนนี้มันอ่านอ่านอ่านแต่รวมเล่มบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าโหอ่านรวมเล่มทีนึงก็ก็พ้นแล้วไงเฮ้ยแต่เมื่อก่อนตอนที่แบบลงซีคิดแล้วเป็นรายสัปดาห์อะไรเงี้ยเฮ้ยมันลุ้นเหมือนกันนะเว้ยโอ้โหเฮ้ยตอนหน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะมันเคยมีเคสแบบแบบ
เออ ใช่ เนาะ เออ
จบจบการต่อสู้แบบไม่ตามสูตรอะไม่ตามสูตรสำเร็จอะเยอะหลายครั้งจนทำให้รู้สึกว่าไอ้เฮ้ยแล้วแมตช์นี้มันจะเป็นยังไงวะเจ๋งเจ๋งดีนะฮะยังไงใครไม่เคยอ่านเฮ้ยจริงๆถ้าถ้าได้อ่านผมอยากแนะนำว่าคุณอ่านจบตอนหนึ่งแล้วคุณต้องพักแบบลองเว้นสักวันหนึ่งแล้วคุณค่อยมาอ่านต่อผมว่าความลุ้นมันจะได้มากขึ้นป่ะ
ใช่ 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 อ่า พูดถึงแบบนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคนที่กำลังแชทกับเราอยู่นะครับแล้วคนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยเคยมีประสบการณ์การอ่านบูมหรือซีคิดรายสัปดาห์หรือเปล่ามันจะมีความรู้สึกแบบว่าเชี่ยแม่งจบตรงนี้เจ็ดโดต้องรออีกอาทิตย์นึง
เออ เออว่ะ ฮะ เออ เออใช่ไหมล่ะ
เออโหตอนนั้นผมโกรธมากเลยนะหลายๆเรื่องเลยผมอ่านบูม
อืมอืม
แล้วแบบตอนจังหวะสแลมดังหรืออะไรก็ตามที่ผมกำลังอ่านแล้วจบแบบตามสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นที่จบแล้วแบบอีกแบบกำลังจะพีคอะพีคแล้วแม่งจบอะ
อืม อ่า
แบบโอ้โหแทบจะกระโดดต่อยหนังสือการ์ตูน อยากจะข้ามเวลาไปอีกครึ่งเอ่ออีกสัปดาห์นึงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
หากฟังแล้วชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทุกช่องทางของเราทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube Podbean และ Spotify ครับผม